ในโอกาสนี้กระผมในนามของผู้แทนมหาวิทยาลัย เชียงใหม่จำเป็นต้องมีการปรับกระบวนทัศน์ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยให้เข้ากับ
ที่เปิดวันนี้นะครับ อาหารไทยก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ ก็ถือเป็นภายใต้โครงการการส่งเสริมการเรียนรู้หลักการสุขาภิบาลอยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเราคิดว่าจังหวัดแรกๆ gastronomy tourism บาง gastronomy คิดถึงเชียงใหม่แล้วก็เป็น
ความสำคัญในเรื่องของการนำเอาอาหารเนี่ย มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับอะไรแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ การได้รับ
ทุกท่านก้าวเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการกับพิธีที่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะและนี่ก็คือกิจกรรมเชียงใหม่ฟู้ดไฮฟู้ดเฟสเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะได้มั่นใจในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยทานอาหารสะอาดปลอดภัยระดับดีมากนะคะหรือ Clean Food Good Taste Plus ค่ะ
ในเรื่องของสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวครับในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับประมาณอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านคนนะครับนำรายได้เข้าสู่ เชียงใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับซึ่งตัวเลขนี้นะครับในปี สองพันสิบหก เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังต่ำกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่ง เป็นก่อนสถานการณ์โควิดนะครับแต่เราคิดว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ตัวเลขนี้จะกลับขึ้นมานะครับจากการประมาณการนะครับของในมิติด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็มองว่านะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เที่ยวของเราเนี่ยจะขึ้น ประมาณอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านคนนะครับแล้วก็นำรายได้เข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ที่ดีนะครับในในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
การันตีแล้วก็รับรองนะคะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคว่าร้านค้า ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะต่อกันที่ ลำดับต่อ
ไม่มีน้ำตาลแคลอรี่ต่ำนะคะแล้วก็ไม่มีคาเฟอีนด้วยค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีนะคะกับมือให้กับสิบร้านค้าที่ได้รับป้ายสัญลักษณ์นะคะในครั้งนี้ Clean Food Good Taste Plus ทางด้านของท่านรอง
เดี๋ยวบุกตะลุยฮะเดี๋ยวท่านรองซื้อสักโหลหนึ่งฮะเอาไปแจกท่านรอง
เออต้องแจกนะกินไหมคะ